สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเดิมนะคะ เราจะมาเรียนรู้ในตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราแม่กนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหา เราไปฟังเพลงในมาตราแม่กนกันก่อน ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย
มาตราตัวสะกดแม่กนนุยาสับสนหกตัวนั่นไง นอลิงรอเรือไฟไฟยอยิงก็ใช่นอหนูจุลา นอเนนตามมาอีกคนหนูใจอย่าบนจะไว้เถิดนา คนพานประวานบรรดาเชี่ยวชาญนักหนาการกุลนี้เอ่ยลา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  ลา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 
เรามาเรียนรู้เนื้อหาของคำที่อยู่ในมาตราแม่กนกันเลยดีกว่า คำในมาตราแม่กนก็คือคำที่สะกดด้วยนอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และลอจุฬานั่นเองค่ะ เราลองมาฝึกอ่านคำที่มีตัวสะกดในแม่กนกันเลยดีกว่า คำที่หนึ่ง บัญชา อ่านว่า บัญชา คำที่สอง ละคร อ่านว่า ละคร คำที่สาม อาจารย์ อ่านว่า อาจารย์ คำที่สี่ กุมาร อ่านว่า กุมาร คำที่ห้า การงาน อ่านว่า การงาน คำสุดท้ายค่ะ คนพาล อ่านว่า คนพาล หลังจากที่เราได้ฝึกอ่านคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนกันไปแล้ว ต่อมาเราลองมาฝึกอ่านคำให้คล่อง แล้วนำไปเขียนให้ตรงกับรูปภาพนะคะ คำที่หนึ่ง เติมอะไรเอ่ย คำที่หนึ่ง เติมคำว่า พยาบาล คำที่สอง คำว่า กุญแจ คำที่สาม คำว่า ทำบุญ และคำที่สี่ คือคำว่า ผลไม้นั่นเอง ต่อมาเราลองเลือกตัวสะกดนอหนู รอเรือ นอเณร ลอลิง ยอหญิง ลอจุฬา เติมให้คำมีความหมาย แล้วอ่านออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ข้อที่หนึ่ง เราจะต้องเติมพยัญชนะตัวไหนเอ่ย รอเรือนั่นเอง เมื่อเราเติมรอเรือลงไป เราจะอ่านคำนี้ว่า พิการ ต่อมาคำที่สอง เราจะต้องเติมลอลิงลงไป เมื่อเติมลอลิง เราจะอ่านว่า รางวัล เรามาต่อที่คำที่สามกันเลย อ่านว่า บริวาร ต่อด้วยคำที่สี่ จราจร คำที่ห้า สัญญา คำที่หก สันดาน คำที่เจ็ด ทำบุญ คำที่แปด อันธพาล และคำสุดท้ายเราจะต้องเติมพยัญชนะ รอจุฬานั่นเอง เราจึงอ่านว่า ปลาวาฬ เราลองมาเลือกคำแม่กนแล้วเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ใจความของประโยคนั้นสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เรามาเริ่มที่ข้อที่หนึ่งกันเลย ใครทำงานไม่เสร็จถูกลงโทษ เราจะต้องเติมอะไรเอ่ย เมื่อเราเติมคำว่ายืนลงไป เราจึงอ่านว่า ใครทำงานไม่เสร็จถูกลงโทษยืนขาเดียว ต่อมาข้อที่สอง นักเรียนฝึก เติมอะไรเอ่ย คูณเลขนั่นเอง เราจึงอ่านว่า นักเรียนฝึกคูณเลข ต่อไปข้อที่สาม เติมคำว่า ข้าวสารนั่นเอง เราจึงอ่านว่า แม่ไปซื้อข้าวสารที่ตลาด และข้อสุดท้าย เราเติมคำว่า นินทา จึงเป็นประโยคที่มีใจความว่า การซุบซิบนินทาเป็นสิ่งที่ไม่ดีนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรากันไปแล้ว ซึ่งประกอบไปด้วยมาตราแม่กก มาตราแม่กด มาตราแม่กบ และมาตราแม่กน คุณครูหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้และนำไปใช้ในการเรียนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูรสสุคนวินัยถนอม และคุณครูพัทยาชัยขันธ์ก็ต้องขอลานักเรียนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย